5, 4, 3, 2, 1.
กราบสวัสดีกันด้วยครับกับ PKB Gamer TV กันเลยแล้วก็มาอยู่กับหน้าเดสก์ท็อปของผม แล้วก็มีกับผมคุณบอลนั่นเองนะ วันนี้เราจะมาสอน ลง mod วันพีช Minecraft 1.7.10 นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวลิ้งค์ทั้งหมดนี้ผมจะแปะไว้นะ อย่างแรกคุณต้องไปดาวน์โหลด Java มาก่อนนะครับของคุณ 64 บิตหรือ 32 บิตก็ไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยววิธีการดูก็กดตรง Start แล้วก็เลือกที่ My Computer นะครับ แล้วก็ Property ข้างล่างสุด เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ 32 บิต Original ตรงนี้นะ 32 บิตของผม32 บิต ก็โหลด 32 บิตนะ สองอันนี้ ข้ามไป ส่วน Minecraft 1.7.10 ก็ให้มาในลิงก์นี้กดตรงนี้จะเข้า MediaFire กดดาวน์โหลด ส่วนตัว Forge นี่ครับ มาในหน้านี้มาที่เลือกเวอร์ชัน1.7 ให้เลือก 1.7.10 นะ กดไป พอกดมาเสร็จ 1.7.10 เนี่ยสักครู่ กด Show all download นะ แล้วคุณก็หาเวอร์ชัน เดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวขอหา นี่ตัวนี้นะ 0.13 ตัวนี้ 0.13 0.13.2 เฮ้ย ใช่เปล่า เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ตรงนี้นะตัวนี้ 0.13.2.1291 นะให้กด installer ไปเลย เร็วๆนะ แล้วมันจะขึ้นหน้านี้มาแล้วให้รอตรงนี้นะ ตรงนี้ให้รอ 2 1 0 กด skip ไปเลย แล้วมันก็จะขึ้นดาวน์โหลดให้เดี๋ยวผมดาวน์โหลดแล้วจะขอ มันขึ้นไปก่อน ขอกลับ ไปดี มาใน แท็บหน้านี้ของมอดลูฟี่ ให้คุณเลื่อนลงมากดตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดเช็คเกอร์เนี้ยกดไป นี่ไม่ใช่หน้านี้ต่างหากมันจะมีตั้งแต่เวอร์ชัน 1.6.2 ถึง 1.7.10 นะ 1.8 ยังไม่น่าจะมี ที่ผมแนะนำเวอร์ชันที่ผมแนะนำเนี่ย 0.2.22 นะ แล้วอันที่3นะจะเป็น MediaFire กดเข้าไป นี่จะขึ้นหน้านี้ให้กด ถ้าคุณเป็นแบบนี้ให้กด ให้รอสักครู่นะ แล้วกด I am not robot ตรงนี้ คุณเป็นอย่างผมอย่างนี้นะ แต่บางครั้งก็อาจจะไม่เป็นแล้วให้กดตรงนี้ เดี๋ยวนี้ขอปิดไปก่อน นี่อะไรเนี่ย นี่จะขึ้นหน้านี้แล้วกด ดาวน์โหลดไปเลยนะ กดไป เดี๋ยวผมจะไม่ดาวน์โหลดเนาะ ปิดไปให้หมด อย่างแรก ติดตั้ง Java ก่อน Java 8 นี่นะ ติดตั้งไปก่อน กดรัน ติดตั้ง Java ใหม่เลยด้วยกันนะ อะไรเนี่ย ไม่ผมติดตั้งไว้มันคงจะรีมูฟให้ จะรีมูฟให้ใหม่นะ ปกติไม่เป็นอย่างนี้นะ ไหนวะ เขาบอกว่าช้าเหลือเกินขึ้นหน้านี้กด install กด install แล้วก็รอนะนี่ขึ้นหน้านี้ก็รอให้มันเต็ม แล้วคุณก็ไปติดตั้ง พอตัวนี้เสร็จเนี่ย ตัว Java ตัวนี้เสร็จเนี่ย เดี๋ยวจะทำให้ดูเลยก็แล้วกัน เผื่อคนไม่เข้าใจ ก็คลิปนี้ก็ผมบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับคนที่รู้ก็อย่ามาด่าผมนะครับว่ารู้แล้วจะสอนทำไม อย่ามาด่าผมนะครับผมสอนเฉพาะคนที่ไม่รู้นะครับคนที่รู้แล้วก็ อย่าสะเอะ ครับ ก็บางคนก็ทำไม่ได้ไงคือบางคนแบบโหลดตัว Forge ผิด พอเสร็จแล้วจะขึ้นอันนี้บางคนแบบโหลดตัว Forge ผิดพอจะมาเข้าตัว Forge เอ้ยไม่ได้เด้ง หรือว่ากด play แล้วให้กด play ใหม่นี่ก็ต้องใช้ตัว Forge เวอร์ชันนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่อยู่นี่หว่า เปิดทำไมสองต่อวะ แบบนี้นิดนึงของช้านิดนึง ก็ นี่ก็ปิดไปนะ ปิดดิ ปิดดิ ปิด ติดตั้งนะครับ1.7.10นะ กด run กดต่อไปต่อไปอันนี้ให้เลือกเป็น original นะกดต่อไป ก็อันนี้เดี๋ยวกดต่อไปแล้วคุณก็กดเริ่มนะแต่ผมติดตั้งไปแล้วกด yes แล้วพอโหลด Forge มาให้กด ดับเบิลคลิกที่ตัว Forge เช็คดูตรงนี้ว่ามันอยู่แบบมาของเราหรือเปล่าอันนี้ก็อันแรกแล้วก็กดโอเค อย่างนี้ แล้วก็รอ พอเสร็จแล้วจะเป็นโอเคอย่างนี้ก็กด นี่ก็พักไปก่อน เข้าไปที่ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Minecraft นะ กดโอเค อันนี้ก็ต้องให้อันนี้ก็ต้องรอนะ ชื่ออะไรก็ใส่ไปใส่ไปแล้วกด play กด play อีกรอบนึงเอ้ยเดี๋ยวก่อนสักครู่ แป๊บนึงแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะสักครู่นะครับเอากลับเป็นมาอีกแล้วนะ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Minecraft นะเมื่อกี้ผมลืมบอกอะไรไปบางอย่างนะ กดโอเค อันนี้ก็ต้องรอ play ไป ตรงนี้นะให้ edit profile ตอนแรกมันจะขึ้นอย่างนี้ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างสุดแล้วเป็นตัว Forge แล้วก็กด save profile แล้วกด play ไปเลย play ไปหนึ่งรอบ รอ นี่พอตัวนั้นหายไป Minecraft ก็จะมาเอง เนี่ยมันจะขึ้นรูปโมแยงขึ้นมา นี่จะมีรูป mod แล้วก็อันนี้ก็ปิดไป ให้กดที่ start แล้วตรงนี้ครับ run แบบจุดๆเนี่ยให้พิมพ์ว่าเปอร์เซ็นต์นะเปอร์เซ็นต์แต่ผมพิมพ์ไปแล้วกด enter หรือโอเคไปเลยก็ได้ ไปที่ดอกไม้ครับ แล้วก็มาที่ไฟล์ mods แล้วก็ เลือก นี่ไฟล์ที่เราเก็บ ตัว อันนั้นไว้นะ mod วันพีไว้ก็ให้ อ๋อ ตอนแรกอะ mod วันพีจะไม่อยู่ตรงนี้นะ คือมันจะอยู่อย่างนี้ มันจะอยู่ ใน เอา มาข้างนอกก่อน นี่ปิดไป คือให้ไปที่ไฟล์ที่คุณเก็บ mod วันพีไว้ แล้วก็ลากมาใส่ตรงนี้ ใส่ปุ๊บ แล้วก็ออก ก็เข้ามาครับอีกรอบนึง ใช่ แล้วก็จะได้เลย รอ นี่รอครับต่อ ไป ยังเร็ว ก็เป็นการไม่เสียเวลา เฮ้ยจริงๆอะผมทำคลิปเสร็จไปแล้วหนึ่งรอบ แต่ว่าเซฟไปที่ไหนวะ ก็เลยต้องมาทำใหม่อีกรอบ ชัดเลยดู ผมไม่ได้ใส่หน้าเดสก์ท็อปนี่เลย ขึ้นรูปโหมดแจ้ง ก็จะได้ ก็สร้างโลกไว้แล้ว เข้ามา ซึ่งเหมือน เอาทำไมมัน อ๋อ นี่ เห็นไหม อย่างนี้ก็จะได้เอ้ย เดี๋ยวก่อน นี่ก็จะได้อย่างนี้เพราะขึ้นมาตอนแรกๆอ่ะ จะมีให้อย่างนี้ อย่างนี้ ให้เรียกว่าเป็นสลัดเป็นมนุษย์ แค่นี้ได้แล้ว นี่ก็กด ออก ขอเป็นภาษาแป๊บนึง ลองใช้ภาษาไทยในการเล่น จบปะ โอเคเปล่า ปิดไป สำหรับที่นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย